นี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะพาเด็กๆ ลูกๆหลานๆไปเที่ยวนะคะ ที่สวนสนุกช้างหลงหรือว่า chimelong นะคะ ซึ่งตัวสวนสนุกเนี้ยจะมีอยู่ 2 โซนด้วยกันค่ะ ก็จะมีเป็นโซน Ocean Kingdom แล้วก็โซน Spaceship ค่ะ ทีนี้ก็จะมีที่พักเหมือนกับดิสนีย์แลนด์เลยทุกคน คือในดิสนีย์ก็จะมีที่พักถูกไหม ตัวช้างหลงเนี่ย Spaceship หรือว่าตรงที่เป็น Ocean Kingdom ก็จะมีเพนกวินนะคะ ซึ่งโรงแรมเขาเนี่ยก็จะแบบว่ามีแบบอยู่ในนั้นเลย แต่ว่าถ้าจะบอกว่า ไปพักได้ไหมโอเค ถ้าเราชอบธีมนะสวนสนุกอะไรเงี้ยเราไปพักได้ แต่ถ้าเรื่องการเดินเที่ยวนะคะ คือข้างนอกอ่ะจะมีที่เที่ยวเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบดูเรื่องของการประหยัดเรื่องของค่ากินค่าอยู่อะไรต่างๆนะ แนะนำโรงแรมข้างนอกเพราะว่าที่กินข้างนอกมีเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดโรงแรมที่ Spaceship หรือว่าที่ Ocean Kingdom เนี่ยราคาก็จะแรงเหมือนกันค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆลงไปทานนะมันจะตกประมาณ ตีไปประมาณสัก500-600 บาทต่อจานนะต่อจาน500-600 บาทต่อจานไม่รวมน้ำนะเพื่อนๆต้องไปซื้อน้ำเพิ่มต่างหากอันนี้ก็ต้องเตรียมไป แต่ก็แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะไปเที่ยวแบบไหนหรือพักแบบไหนอยู่ที่เราแล้วก็อยู่ที่budget แล้วก็ความต้องการของเราด้วยนะคะ ส่วนว่าสวนสนุกช้างหลง Ocean Kingdom กับสวนสนุกช้างหลง Spaceship เนี่ย มันต้องใช้เวลาแค่ไหนต่อที่ต้องอยู่ 1 วันเต็มๆค่ะ ตั้งแต่สวนสนุกเปิด 10 โมงยันนู้นค่ะปิดเลย 2 ทุ่มครึ่งนะคะนะประมาณนี้เลยต้องอยู่ยาวๆแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่ Spaceship ก็เหมือนกันนะก็ต้องอยู่ยาวเลยค่ะ ทุกคนมันมีโซนให้เราเดินเยอะมากแล้วทีนี้ไอ้ตัว Spaceship กับ Ocean Kingdom ถ้าเราเลือกที่เดียวเราจะเลือกที่ไหน ตัว Spaceship ก็จะเป็นสวนสนุกในร่ม คนที่ไม่ชอบเดินเยอะนะคะ แนะนำที่นี่นะคะ แล้วแต่ว่าถามปุ้ยว่าถ้าปุ้ยไปแล้วอ่ะปุ้ยอ่ะก็จะเลือกส่วนตัวปุ้ยเองปุ้ยชอบ Ocean Kingdom เพราะว่าตัว Ocean Kingdom มันมีทั้งของเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มีการเดินพาเหรดขบวนโชว์ต่างๆ เป็นรอบๆ แล้วก็มีการแสดงนะคะ ซึ่งจะมีทั้งการแสดงเลเซอร์ แล้วก็มีพลุนะคะ แล้วก็มีแบบ Iron Man อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบว่ามีโดรนต่างๆนะคะ ในการแปรขบวนนะ คือเขามีมานานมากแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือที่ Ocean Kingdom นะ แล้วก็มีของเล่นสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่หวาดเสียวก็มีนะคะ เครื่องเล่นที่เป็นสำหรับเด็กๆก็มีนะคะ แล้วก็ทีนี้ย้อนกลับมาที่ Spaceship Spaceship ไม่มีโชว์ที่เป็นหมายถึงว่าพาเหรดอะไรต่างๆ ไม่มีการแสดงพลุนะคะ จะมีเป็นโชว์ที่เป็นโชว์ปลา ซึ่งถามว่าน่าไปไหมก็น่าไป แล้วที่สำคัญนะทุกคนมันมีแบบว่าอควาเรียมอะที่มันใหญ่มาก แล้วก็จะมีปลา เวลาทุกคนไป search นะในอินเทอร์เน็ตอะทุกคนจะเห็นปลาตัวนี้เลยค่ะ ที่เขาจะเป็นเหมือน เป็นวาฬเนาะ เป็นแบบตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็เขาอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ คืออลังการมาก มันมีที่ให้เดินเยอะมากๆค่ะ 2 วันก็ไม่พอหรอกค่ะทุกคน อยากจะบอกว่ามันต้องแบบว่า โอ้โฮ แบบ คือต้องวางแผนในการเที่ยวให้มันครบให้มันคุ้มเลย แต่ตรง Spaceship เนี่ยเด็กๆก็จะชอบ เพราะว่า จะมีของเล่นเด็กๆเยอะนะคะหรือแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ชอบเดินนะคะเขาก็จะชอบตรงนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเดินเยอะค่ะทุกคน อันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครจะไปเที่ยวที่สวนสนุก chimelong Ocean Kingdom หรือว่าสวนสนุก chimelong Spaceship นะคะ ก็แนะนำทุกคนว่าน่าไปนะคะพากันไปเลยค่ะ หรือจะจองทริปสามารถจัดเราจัดทริปส่วนตัวหรือว่าจองรถเช่าต่างๆนะ สามารถติดต่อเราได้ให้เราจองที่พักให้ก็ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ